เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สวัสดีค่ะ แปดนาฬิกาหนึ่งนาทีมาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ อนุทินย้ำอีกครั้งนะคะ เจ็ด มิถุนายนนี้มีวัคซีนฉีดเพียงพอแน่นอนค่ะ แต่ไม่ตอบเป็นยี่ห้อไหนขออย่าโยงเกมการเมือง ส่วนหมอนิธิก็ยกห้าเหตุผลโต้บริษัทที่อ้างตัวเป็นเอกชนและเป็นตัวแทนวัคซีน นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะเปิดเผยกับสำนักข่าว INN โดยกล่าวถึงกรณีที่หลายพรรคการเมืองออกมาเรียกร้องการจัดสรรวัคซีนที่ไม่ชอบธรรมมองว่าเป็นเกมการเมืองหรือไม่ซึ่งนายอนุทินบอกว่าวัคซีนคือเรื่องสำคัญค่ะขออย่านำวัคซีนมาเล่นเป็นเกมการเมืองและนอกจากการจัดสรรวัคซีนให้ประชาชนในเข็มหนึ่งเข็มสองแล้วตอนนี้ก็วางแผนที่จะฉีดวัคซีนข้ามไปถึงเข็มที่สามและเข็มที่สี่แล้วโดยจะฉีดให้กับประชาชนไปจนกว่าไวรัสโควิด สิบเก้า จะหยุดเป็นโรคระบาดระดับโลก ทางนี้ในอนาคตไม่กลัวเกี่ยวกับปริมาณวัคซีนค่ะเพราะมีโรงงานฐานผลิตอยู่ที่ประเทศไทยและอีกไม่นานก็จะมีวัคซีนชนิดอื่นๆเข้ามาอีกเป็นจำนวนมากค่ะเพื่อจะคุมสายพันธุ์ต่างๆเนื่องจากว่ายังมีการวิจัยกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ นอกจากนี้นายอนุทินก็ย้ำด้วยว่า เจ็ด มิถุนายนนี้จะมีวัคซีนให้ประชาชนอย่างแน่นอนขออย่ากำหนดว่าจะเป็นวัคซีนยี่ห้อไหนเพราะถ้ากำหนดวัคซีนก็เท่ากับว่าจะทำให้ประชาชนสับสนยืนยันวัคซีนที่เข้ามานั้นดีทุกยี่ห้อค่ะส่วนความคืบหน้าการจัดหาวัคซีนทางเลือกก็จะเป็นหน้าที่ของภาคเอกชนที่จะดูแลในเรื่องนี้ต่อไป ขณะที่ฝั่งของศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์ค่ะเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเพจ Facebook นะคะถึงกรณีที่มีเอกสารบนโลกออนไลน์เมื่อคืนนี้ค่ะว่ามีบริษัทเอกชนอ้างว่ามีการเสนอขายวัคซีนซิโนฟาร์ม ยี่สิบ ล้านโดสให้รัฐบาลโดยพยายามติดต่อมาแล้วแต่รัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขไม่สนใจซึ่งประเด็นนี้นะคะศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิก็ยกห้าเหตุผลอธิบายค่ะก็คือหนึ่งกลุ่มหรือบริษัทแบบที่ว่าเป็นตัวแทนนั้นเนี่ยเป็นไปได้ยากมากค่ะสองการเป็นตัวแทนในการนำยาหรือวัคซีนจริงต้องได้รับรายละเอียดรายการประกอบยาและการผลิตจากบริษัทเจ้าของเพื่อมาใช้ขอใบอนุญาตจากอย.ด้วยสามคือผู้ผลิตวัคซีนโควิด สิบเก้า ตอนนี้นะคะบริษัทผู้ผลิตจะติดต่อกับทางรัฐบาลหรือตัวแทนรัฐบาลก่อนเท่านั้นจะไม่มีการไปติดต่อกับเอกชนเป็นรายๆโดยตรงค่ะ สี่ คือรัฐบาลหรือหน่วยงานรัฐบาลเมื่อติดต่อแล้วก็ต้องมอบหมายให้บริษัททำโลจิสติกเรื่องการขนส่งการเก็บวัคซีนที่เป็นมาตรฐาน ห้า คือบริษัทหรือกลุ่มตัวแทนใดที่ว่าเป็นตัวแทนหรือมีวัคซีนเป็นล้านล้านโดสโดยไม่มีรายละเอียดรายการประกอบยาและการผลิตที่ต้นทางจัดให้ไม่ใช่ตัวแทนที่สมบูรณ์แน่นอนทางนี้ราชวิทยาลัยก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่มีเช่นกันเพราะฉะนั้นอย่าถือโอกาสนี้ในการโจมตีกันแค่นี้ประชาชนก็เจ็บก็ทุกข์แย่อยู่แล้วไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะคลัสเตอร์แคลคอมกว่า ห้าร้อย คนที่เพชรบุรีเมื่อวานนี้ก่อเหตุชุลมุนพยายามหลบหนีออกจากโรงพยาบาลสนาม เมื่อช่วงเย็นวันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกิดเหตุภายในโรงพยาบาลสนามที่ตั้งอยู่ภายในโรงงานแคลคอมที่อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีเกิดเหตุชุลมุนขึ้นค่ะโดยผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ชาวเมียนมากว่า ห้าร้อย คนที่พักอาศัยอยู่ในโรงพยาบาลสนามแห่งนี้พยายามที่จะหลบหนีออกมานอกตัวอาคารค่ะเนื่องจากว่ากระแสไฟฟ้าของโรงพยาบาลสนามขัดข้องตั้งแต่ แปดโมงเช้าทำให้ผู้ป่วยไม่พอใจเนื่องจากอากาศค่อนข้างร้อนและพื้นที่ในโรงพยาบาลสนามมีความแออัดรวมทั้งยังมีข้อเรียกร้องอื่นๆต่อเจ้าหน้าที่ในการควบคุมดูแลค่ะซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เขาย้อยนะคะและก็ทหารจากมณฑลทหารบกที่ สิบห้า ฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรีนำกำลังกว่า ห้าสิบ คนค่ะเมื่อวานแต่งชุด พี พี อี นะคะเข้าเจรจากับกลุ่มแรงงานดังกล่าวเพื่อจะควบคุมสถานการณ์ให้กลับสู่ภาวะปกติซึ่งก็ใช้ระยะเวลาสักระยะหนึ่งเช่นกันค่ะทั้งนี้นะคะคลัสเตอร์ของแคลคอมมีผู้ติดเชื้อสะสมตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อยสี่สิบห้า รายค่ะเป็นแรงงานไทย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า รายแล้วก็เป็นแรงงานต่างชาติไป หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ รายค่ะ ปิดท้ายที่สภาพอากาศค่ะสำหรับช่วงนี้ทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้นะคะจะมีฝนตกหนักในบางแห่งกรุงเทพวันนี้ฝนร้อยละหกสิบ กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าค่ะร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดปกคลุมอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยค่ะลักษณะเช่นนี้ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองลมแรงเกิดขึ้นนะคะฝนจะตกหนักบางแห่งก็ขอให้ระมัดระวังกันด้วยส่วนทะเลอันดามันอ่าวไทยกำลังแรงทั้งคู่เลยนะคะอันดามันคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรมีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตรอ่าวไทยก็ทะเลมีคลื่นสูง สอง เมตรค่ะกรุงเทพมหานครปริมณฑลวันนี้ฝนฟ้าคะนองอยู่ประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะตกหนักด้วยในบางแห่งวันนี้อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสและอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ จบการเสนอข่าว แปดนาฬิกาหกนาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.